ใครกันที่ทำให้ฉันรัก ใครกันที่มาอยู่ในความฝัน คนที่ฉันคิดถึงอยู่ทุกวัน
สวัสดีครับผมนี่ปอเช่ VRP นะครับ วันนี้นะครับผมที่จะมาเปิดตัวผู้หญิงที่ชื่อรักที่สุดในโลกครับ แม่เช่เองครับ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่กุ้งครับ สนิทมากครับ เรามีอะไรก็บอกกันทุกอย่างใช่ไหมฮะมา
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
สนิทกันที่สุดเลยค่ะ
ใช่ครับสนิทมากครับ
ขอบอกไม่มีความลับต่อกันเลยค่ะ โหจริงๆไม่มีเรื่องอะไรเมาเลยค่ะสำหรับปอเช่เขาเป็นเด็ก เห็นอย่างนี้นะคะ เป็นเด็กดีมากค่ะ confirm ค่ะ confirm เลยค่ะ น่ารักค่ะ เลี้ยงง่ายค่ะ แต่ก็มีบางอารมณ์หรือบางความรู้สึกที่แบบว่ามีบ้างอะเหมือนเด็กทั่วๆไปอะค่ะ ที่แบบอาจจะมีดื้อมีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
แต่จริงๆแต่ว่าโดยรวมปอเช่เขาเป็นคนที่พูดง่ายว่านอนสอนง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณ 7-8 ขวบ เพราะว่าตอนแรกๆเนี่ยคือคุณแม่จะให้เขาเรียนพวกเกี่ยวกับกีฬาก่อน เริ่มจากตีกอล์ฟว่ายน้ำเทนนิสอะไรอย่างเงี้ยคือเขาชอบที่จะเล่นกีฬาทุกอย่าง แต่คราวนี้มันจะมีอยู่ครั้งหนึ่งที่แบบว่าเพื่อนชวนมาเรียน มาเข้าเป็นประมาณแคมป์เต้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนแรกถามลูกอ่ะลูกบอกไม่เอาไม่กล้าอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเข้าไปเรียนแล้วเขาติดใจ กีฬาที่เคยเรียนมาทุกอย่างอ่ะ cancel หมดเลยเพื่อที่จะมาเรียนเต้น คือเขาบอกว่าเขาชอบมากตรงเนี้ยคุณแม่ก็เลยสนับสนุนเขาด้านนี้มาตลอดนะคะ
โอ้โห อยากบอกว่าแม่ลูกเราเนี่ยไม่มีความลับต่อกันเลยครับผมบอกแม่ทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นครับบอกแม่วันนี้ผมไปเที่ยวกับเพื่อนนะแม่วันนี้ผมอยู่นานเนี่ยนะอย่างนี้ผมไม่เคยมีความลับกับแม่ครับรักแม่ครับผม ฮะ
ทุกวันนี้ยังนอนกับแม่อยู่เลยค่ะอายความลับ
นอนกับแม่หรือว่าแม่มานอนด้วยครับ
ความลับ
เชมีคนเดียวให้ปรึกษาคือคุณแม่ครับส่วนใหญ่เชก็ปรึกษาเรื่องทุกเรื่องที่มีปัญหาอะไรครับ มีเรื่องอะไรแบบไม่พอแบบไม่ข้องใจหรือว่าแบบไม่สงสัยอันนี้ก็เชก็ถามแม่ครับผม
โอ้โห จะ
เรื่องสาว
เอาตรงเอาความจริงใช่ไหมคะ
ๆมาครับอันนี้เชอธิบายได้ครับ
เอา ความจริงใช่ไหมคะ เยอะมากเลยค่ะเช่อะ
เชมีสาวด้วยเหรอ เชไม่มีเลย
เปล่าหรอกค่ะส่วนมากจะมีแบบว่าเขาก็จะปรึกษาเรื่องแบบมีคนนั้นคนนี้มาชอบบ้างหรือแบบมีคุยไลน์มีอะไรอย่างนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ส่วนมากก็ทั่วๆไปอะค่ะเพราะว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีแฟนไงคะ
ครับ
แต่ก่อนอาจจะมีบ้างอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ไม่มีละอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่มีบ้างนี่เพิ่งมีคนเดียว
อ๋อใครเหรอ
ไม่บอกครับ ผมเป็นความลับครับผม
อ้าว แม่เดี๋ยวบอกมีอะไรบอกแม่ตลอดไม่ใช่เหรอ
บอกไปแล้วไงตอนนั้นน่ะแต่อย่าบอกกล้องเลย
อ่ะ อ๋อ เป็นความลับเป็นความลับเป็นความลับ ห่วงไหมเหรอคะจริงๆถ้าถามว่าห่วงไหมอ่ะคุณแม่ทุกคนห่วงหมดแหละค่ะแต่เพียงแต่ว่าความห่วงเราไม่เรียกว่าห่วงเรียกว่าห่วงมากกว่าคือเราจะห่วงเขามากกว่าว่าเขาแบบ โตขึ้นแล้วจะเป็นยังไงหรือเขาออกไปข้างนอกบ้านเขาจะทำตัวหรือเขาจะแบบอยู่ในสังคมได้ยังไงอะไรอย่างนี้มากกว่าค่ะ
ก็เรื่องสเปคผู้หญิงครับบอกแม่ประจำครับแม่ครับบอกกล้องหน่อยครับผม
ยังไงอะลูก
สเปคผู้หญิงมันที่เช่ชอบเป็นไงฮะ
เช่ชอบผู้หญิงเรียบร้อยค่ะน่ารักหมวยหมวยหน่อยก็ได้แต่เขาชอบคนที่แบบว่าคือคุยกันแล้วแบบว่าเข้าใจแบบคุยกันแล้วแบบเหมือนแบบความคิดเป็นผู้ใหญ่หน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น่า
นะ
มีความลับต่อแม่บอกแล้วเห็นไหมล่ะ
ไม่น่าเชื่อใช่ไหม ดีใจค่ะดีใจมากรู้สึกแบบลูกเราก้าวเข้ามาในตรงนี้แล้วแล้วก็คืออยากให้เขาทำงานตรงนี้ให้ได้ดีที่สุด ให้เขาตั้งใจทำให้มากที่สุดนะคะถามว่าเป็นห่วงไหมก็เป็นห่วงค่ะเรื่องการเรียนอาจจะมีแบบก็คือต้องให้เขาดูว่าเขาจะแบ่งเวลาในการเรียนแล้วการทำงานได้สัมพันธ์กันไหมอะไรอย่างนี้มากกว่าคุณแม่ก็จะคอยช่วยดูมากกว่าว่าอันนี้นะลูกต้องเรียนทำการบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วช่วงนี้ลูกต้องมาฝึกมาซ้อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าเกิดเพื่อนเราว่าเราติดแม่หรือเปล่าเราก็บอกว่าติดแม่ไปสิครับก็คือแม่เราครับไม่ใช่คนอื่นคนไกลนี่เพื่อนไม่ติดแม่ก็คือแบบอ้าวไม่รักแม่เหรอ คือเราติดแม่เพราะเรารักแม่มากครับผมเราขาดแม่ไม่ได้ฮะ
จริงๆสิ่งที่จะบอก Porsche คือคุณแม่ภูมิใจในตัวเขามากนะคะคุณแม่ภูมิใจที่แบบว่าเขาก้าวมาถึงจุดนี้ได้แล้วก็เขาอยู่ตรงนี้อยู่แบบแล้วคราวนี้ทุกคนก็คือให้ความรักความเอ็นดูกับเขาแล้วตัวเขาเองเขาก็ตั้งใจแล้วก็อยากที่จะทำงานตรงนี้ให้ดีที่สุดอะค่ะ
มาครับมาเป็นคนที่เลี้ยงดูฉันมาแต่เด็กครับผม
ครับ
มาไม่เคยทิ้งฉันไปไหนครับไม่ว่าที่จะทำอะไรมาอยู่ข้างๆที่เสมอผมมาที่ปรึกษาดีมาก
ครับ
เป็น พ่อแม่ดีที่สุดครับผม
ครับ
ฉันไม่รู้ว่าที่ขาดมาไปที่ทำอะไรเป็นหรือเปล่าไม่รู้นะครับ
ครับ
รักกับมามากครับผม
ก็ต้องทำได้ค่ะ
ผม
มาม่าก็รักลูกครับ
วันแม่จะมาถึงแล้วนะครับผมอย่าบอกว่า เข้าไปกราบคุณแม่เลยครับอย่าลืมนะคุณแม่คือเป็นคนที่ทำให้เราเกิดมาอย่างนี้เลี้ยงดูเรามาไม่ใช่ว่าแบบถึงบ้านไปแม่หวัดดีแล้วขึ้นไปนอนหรือว่าแชทกับผู้ชายอย่างนี้ไม่ได้ครับผมต้องแบบหาแม่ต้องหาแม่ต้องกอดแม่ ต้องไหว้แม่อย่างนี้ครับผมเพราะว่า อย่างที่บอกแหละครับเขาเลี้ยงดูเรามาแต่เด็กนะเขารักเรามากเราต้องรักเขากลับครับ
หน้าอกข้างซ้ายตรงใจของเธอ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารของ VRP นะครับ
และเพื่อนๆคามิกาเซ่ newcomer
สับตะไคร้ครับผม
อะไรนะ
Subscribe นี่เลย
Subscribe ครับ You Channel Free TV.
Thailand's number one music television.
Yeah.
You Channel โทรทัศน์ของคนรักดนตรี 24 ชั่วโมง.